มีเครื่องรางของขลังอยู่เหมือนกันนะคะ อยากให้แฟนรักแฟนหลง อยากให้คนนู้นคนนี้มาชอบเรา มหาเสน่ห์มีเหมือนกัน มีแบบเช่ามาบูชามาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้จริงจังเลยนะ มันก็ไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นอะก็เลยปล่อยทิ้งไว้ ไม่ได้แบบรักษาอะไร มีบูชามาเพิ่มเหมือนกัน แล้วของก็ถึงบ้านใช่ไหม แต่เป็นจังหวะที่เราไปหาพระอาจารย์พอดี แล้วพอกลับมาเท่านั้นแหละ ก็คือปล่อยกล่องไว้อย่างนั้นเลย ไม่สนใจใยดีเลยอะเครื่องรางของขลังเนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเอาไว้นะ ว่าจะต้องบูชา พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกเลย ไม่ใช่พระพุทธศาสนาด้วย พระพุทธศาสนาเนี่ยเน้นให้สร้างปัญญาเพื่อการหลุดพ้นนะ ไม่ใช่ว่าจะมีเครื่องรางของขลังมาตอบสนองตัณหาของเรา มาตอบสนองความอยากของเรา การที่เราจะมีความสำเร็จนู่นนี่นั่นในเรื่องของความรักเรื่องการเงินหรืออะไรก็ตาม ต้องเกิดมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรา เกิดมาจากปัญญาของเราในการที่จะแสวงหาสิ่งนั้น ด้วยสมองด้วยแรงกายแรงใจของเราเอง ไม่ใช่ว่าจะมีอะไรมาช่วยเหลือเราเพื่อที่จะให้เราอะได้สิ่งนั้นมาแบบอยู่ๆก็ได้มา เพราะฉะนั้นนะสิ่งนี้มันไม่ใช่พระพุทธศาสนาอยู่แล้ว แล้วตั้งแต่วันนี้เข้ามาศึกษาวันนี้ก็แบบโยนทิ้งทุกอย่างที่เป็นเครื่องรางของขลังอะไรไปหมดเลย อย่างแรกคือพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ต้องมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง แล้วก็ไม่ใช่พระพุทธศาสนาด้วย สองคือเราไม่รู้นะว่าไอ้สิ่งนั้นอะมีอะไรติดมาบ้าง ไม่ขอพูดเนาะ แต่เราไม่รู้ว่ามีอะไรติดมาบ้าง แล้วนั่นเป็นสิ่งที่ดีจริงๆหรือไม่ ลองไปคิดทบทวนดูนะคะ